เป็นอีกปีที่สะอิ่งสมบูรณ์ทำหน้าที่สำคัญเป็นร่างทรงเจ้าพ่อบางกระดี่เพื่อทำนายเหตุการณ์ดีร้ายภายหน้าที่อาจเกิดขึ้นในหมู่บ้าน 8 ปีแล้วที่ทายาทมอญวัย 56 ปี สืบทอดภารกิจนี้จากแม่ ซึ่งรับช่วงต่อในฐานะเป็นผู้สืบสายตระกูลคนทรงของชุมชน
ได้ทำตรงนี้แล้วมันสบายใจแล้วคนในชุมชนบางกะดีเนี่ยเขาก็เชื่อถือหมดทุกคนนะ ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเขาก็นับถือหมดทุกคน
เพื่อที่เราจะต้อง ระวังตัวเราครอบครัวเราลูกหลานเราว่านี่นะที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเชื่อถือมาเจ้าพ่อบางกะดีท่านพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ให้เราปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้ ก็ลูกๆก็จะเชื่อฟัง
ปีละครั้งที่ชาวบ้านมอญบางกะดีจะได้ร่วมประเพณีเชิญเจ้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าสำคัญกับชาวบ้านที่นี่ เพื่อจะเตรียมตัวระวังเพศภัยต่างๆ จากคำทำนายที่เจ้าพ่อจะมาบอกกล่าวในแต่ละปีค่ะ อย่างเช่นเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแม้ว่าปัจจุบันพื้นที่เกษตรกรรมของที่นี่จะเปลี่ยนไปกลายเป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมไปเกือบทั้งหมดแล้วมา 30 ปี แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงยึดถือประเพณีสำคัญมาแต่ดั้งเดิมค่ะ
ทุกปีช่วงเทศกาลสงกรานต์ชุมชนมอญบางกระดี่เขตบางขุนเทียน ถือเป็นงานบุญใหญ่ที่ทุกบ้านร่วมการสืบทอดทั้งประเพณีตามวิถีมอญรวมถึงการแสดงและเล่นทะแยมอญโดยคณะหงฟ้ารามัน แม้วันนี้คนในชุมชนจะไม่มีอาชีพหลักทำเกษตรเหมือนดังก่อน แต่ความเชื่อเรื่องการนับถือผีตระกูล และให้ความสำคัญกับการทรงเจ้าเซ่นไหว้ผีประจำหมู่บ้าน ยังคงปฏิบัติสืบมาไม่ได้ขาด เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ชุมชนสงบสุข
ถึงทุกวันนี้นะครับเราจะไม่ได้ทำไร่ทำนานะครับหรือไม่ได้ทำการเกษตร แต่ก็ การทรงเจ้าเนี่ยก็จะมีการทำนายทายทักหรือการบอกถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันหรือวันข้างหน้าเนี่ยจะเกิดเหตุภัยอย่างเช่นลมจะแรงไหมหรือจะมีพายุไหมจะต้องป้องกันยังไงถ้าเกิดสมมุติท่านพยากรณ์ไว้ว่าเนี่ยปีนี้ช่วงไหน พายุจะมาลมจะแรงจะต้องทำยังไงให้เอาผ้าสบายเนี่ย มัดเป็นรูปไก่แล้วให้โบกไปโบกมาก็จะทำให้ในชุมชนเราเนี่ยอยู่กันอย่างสงบแล้วก็พายุก็มาทำอะไรไม่ได้
ประเพณีพิธีกรรมไม่เพียงช่วยให้คนในชุมชนบางกระดี่สบายใจเมื่อได้สืบต่อวิถีคนรุ่นก่อน หากยังทำให้คนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าและความหมาย เพื่อสืบทอดธรรมเนียมเหมือนเช่นที่เป็นมา น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน